เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเล็กครับ คุณผู้ฟัง เล็กเล่าให้ผมฟังว่า ถนนสาย สามศูนย์สี่ ที่ตัดผ่านปักธงชัย ไม่ได้มีแค่ความคดเคี้ยว แต่ซ่อนตำนานสุดสยองที่ถูกขนานนามว่า ถนนมรณะ ผีตายโหงและอุบัติเหตุซ้ำซากกลางเขา คือเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ด้วยชีวิตบนเส้นทางผ่านของวิญญาณสายนี้ เล็กเป็นคนขับรถบรรทุกที่ใช้เส้นทางสาย สามศูนย์สี่ เป็นประจำ เขาเป็นพยานถึงอุบัติเหตุร้ายแรงมากมายที่เกิดขึ้นบนถนนนี้ ถนนสายนี้ถูกสร้างตัดผ่านหุบเขาและป่าลึก ทำให้มีโค้งหักศอกและทางลาดชันที่อันตรายอย่างมาก อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนน่าขนลุก จนชาวบ้านเชื่อว่ามีผีตายโหงและเจ้าที่แรงคอยฆ่าชีวิตผู้คนที่สัญจรไปมา เล็กไม่เคยเชื่อเรื่องผีอย่างสนิทใจ แต่ประสบการณ์ที่เขาเจอในคืนนั้น ก็ทำให้เขาต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล คืนนั้นเป็นคืนวันพุธ รถบรรทุกของเขาบรรทุกสินค้าเต็มคันรถ และเขากำลังขับรถขึ้นเขาในเขตปักธงชัย ท้องฟ้ามืดมิด มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดส่องไปบนถนนที่คดเคี้ยวและเงียบสงบอย่างน่าประหลาด เมื่อรถของเขาเข้าสู่ช่วงที่เปลี่ยวที่สุดของถนนมรณะ เล็กก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนหลังคารถ เสียงตึง ตึง ดังมาจากด้านบนรถอย่างต่อเนื่อง ราวกับมีน้ำหนักตัวของใครบางคนกำลังขยับอยู่ เล็กพยายามมองไปที่กระจกมองหลัง แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงความมืดมิดและเงาของต้นไม้ที่วูบไหว เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่กิ่งไม้ที่หล่นลงมา แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็เข้าปกคลุมร่างกายของเขา ทันใดนั้นไฟหน้ารถของเขาก็เริ่มติดติดดับดับๆอย่างกระทันหัน จนทำให้เขารู้สึกหวาดระแวงอย่างรุนแรง เล็กตัดสินใจที่จะจอดรถข้างทางเพื่อตรวจสอบ แต่เมื่อเขาเหยียบเบรก เบรกก็เหมือนถูกปลดออกไป รถบรรทุกของเขาเริ่มเร่งความเร็วลงจากเขาอย่างควบคุมไม่ได้ ท่ามกลางโค้งหักศอกที่อันตราย เล็กพยายามดึงพวงมาลัยและเหยียบเบรกซ้ำๆ แต่ก็ไม่มีผล รถของเขาเหมือนถูกควบคุมโดยอำนาจอื่น จู่ๆ เสียงผู้หญิงหวีดร้องก็ดังขึ้นมาจากด้านนอกรถ เป็นเสียงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชน ชนเลย มาอยู่เป็นเพื่อนฉัน เสียงนั้นดังและชัดเจนจนทำให้เลือดในกายของเล็กเย็นยะเยือก เล็กรู้แล้วว่าวิญญาณผีตายโหงที่โค้งนี้ได้เข้ามาสิงสู่ในรถของเขาแล้ว และพวกเขากำลังพยายามฆ่าชีวิตเขา เขาพยายามรวบรวมสติ สั่งให้ตัวเองเปิดประตูรถแล้วกระโดดหนีออกไปให้ได้ แต่ร่างกายของเขาก็ถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และอาฆาตแค้นที่แผ่ออกมาจากวิญญาณ รถบรรทุกของเขาพุ่งเข้าชนราวกันถนนข้างทางอย่างรุนแรง เสียงเบรกสุดท้ายดังขึ้นอย่างยาวนาน โครม เสียงชนดังสนั่นไปทั่วบริเวณถนนมรณะ ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ความเงียบสงัด เล็กหมดสติไปชั่วขณะ เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาก็เห็นร่างของตัวเองถูกตรึงอยู่ในซากรถที่พังยับเยิน เลือดไหลอาบไปทั่วร่างกายของเขา แต่เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาหันไปที่กระจกมองหลัง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นในความมืดมิดนั้น ตรงนั้นมีเงาดำทะมืดของผู้หญิงในชุดสีขาวนั่งอยู่บนเบาะหลัง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด เธอไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมา แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้นและเสียใจที่ต้องตายโหง เงานั้นค่อยๆเอื้อมมือมาหาเขา ราวกับจะชวนเขาให้เข้าไปอยู่ในความมืดมิดด้วยกัน เล็กกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แล้วพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากซากรถที่กำลังจะกลืนกินเขา ทันใดนั้น แสงไฟจากรถบรรทุกคันอื่นก็สาดส่องเข้ามาในบริเวณโค้งอย่างรวดเร็ว เงาดำที่เบาะหลังก็หายไปในทันที ราวกับถูกขับไล่ด้วยแสงสว่างจากโลกภายนอก เล็กถูกช่วยออกมาจากซากรถโดยทีมกู้ภัย และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดจากอุบัติเหตุครั้งนั้น เมื่อฟื้นขึ้นมา เล็กเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หมอฟัง แต่หมอก็คิดว่าเขาแค่หลอนไปเองเพราะอาการบาดเจ็บ แต่สำหรับเล็ก เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นเป็นของจริง ไม่ใช่จินตนาการ วิญญาณผีตายโหงที่ถนนมรณะสาย สามร้อยสี่ ยังคงอยู่ที่นั่น และพวกเขาก็ยังคงพยายามทวงคืนชีวิต เล็กบอกว่าสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขามากที่สุด ไม่ใช่ภาพอุบัติเหตุที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงผู้หญิงที่แหบโหย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่พูดว่า ชน ชนเลย เขารู้สึกเหมือนวิญญาณของพวกเขาถูกจองจำไว้ด้วยความตายที่ไม่คาดฝัน ถนนมรณะสาย สามร้อยสี่ ไม่ใช่แค่ถนน แต่เป็นสถานที่ที่ความตายและความแค้นยังคงมีชีวิตอยู่ เล็กสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ขับรถผ่านถนนสายนั้นอีกเลยในเวลากลางคืน แม้ว่าจะมีเงินจ้างมากแค่ไหนก็ตาม เพราะสิ่งที่เขาได้สัมผัสมันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ถนนมรณะสาย สามร้อยสี่ ก็ยังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่เสมอ
มันยังคงเป็นจุดดำบนแผนที่ เป็นอาณาเขตของความมืดมิดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่สำหรับเล็กมันไม่ใช่แค่ถนน แต่เป็นร่องรอยของการตายที่ไม่มีวันลบเลือน เป็นตำนานที่ถูกบันทึกไว้ด้วยความกลัว และเป็นความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว เล็กบอกว่าเขาเลิกขับรถบรรทุกไปอย่างถาวรหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น เพราะไม่มีเรื่องเล่าใดจะน่ากลัวเท่ากับการได้ยินเสียงเบรกสุดท้ายของรถที่กำลังจะชน ถนนมรณะสาย สามร้อยสี่ ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจว่าความตายยังคงมีชีวิตอยู่ และวิญญาณของผู้ตายโหงยังคงเฝ้ารอใครบางคนที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ เรื่องราวทั้งหมดนี้เล็กเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความหวาดกลัวอย่างชัดเจน เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาขับรถผ่านถนนสายนั้น เขาจะพยายามไม่มองไปที่โค้งอันตราย แต่เขาก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็อดไม่ได้ที่จะเห็นเงาดำทะมึนที่ขอบถนน เขาไม่รู้ว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นของจริง หรือเป็นเพียงภาพติดตาจากความทรงจำอันเลวร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจก็คือ ถนนสายนั้นเต็มไปด้วยพลังงานที่อันตรายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ เล็กเล่ารายละเอียดของความรู้สึกถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายได้อย่างชัดเจน ราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เขาบอกว่าแรงดึงนั้นดูเหมือนจะเป็นหลักฐานสุดท้ายที่วิญญาณทิ้งไว้ก่อนจะสิ้นใจ และมันคือจุดที่วิญญาณของผู้ตายโหงยึดมั่นเพื่อเฝ้ารอการปลดปล่อยจากความทุกข์ เล็กบอกว่าในช่วงที่รถของเขากำลังชนนั้น เขารู้สึกได้ถึงความแค้นที่พุ่งตรงมาที่เขา มันไม่ใช่ความแค้นส่วนตัว แต่เป็นความแค้นที่สั่งสมมานานนับสิบปีที่ถูกปลดปล่อยออกมา เขาเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายโหงไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเขา เพียงแต่พวกเขาต้องการจะสื่อสาร สื่อสารให้โลกรู้ถึงความอยุติธรรมและการตายที่โหดเหี้ยมที่พวกเขาต้องเผชิญในโค้งนี้ แต่การสื่อสารของวิญญาณเหล่านั้น มันก็รุนแรงและโหดร้ายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไว้ เล็กเองก็มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หลังจากคืนนั้น เขาดูเหม่อลอยและเก็บตัวเงียบกว่าเดิม เขาไม่กล้าที่จะขับรถในเวลากลางคืนอีกเลย เพราะกลัวว่าจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณอีกครั้ง เล็กบอกว่าผลกระทบทางจิตใจมันรุนแรงกว่ารอยฟกช้ำทางกายที่เขาได้รับมาเสียอีก เขารู้สึกว่าความเงียบสงัดของถนนนั้น มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องใดๆ เพราะความเงียบนั้นมันถูกกักเก็บเอาไว้ด้วยเรื่องราวที่ไม่ได้รับการแก้ไข และไม่มีใครได้ยิน เขาเล่าว่าในช่วงที่เขากำลังฟื้นตัว เขาได้ยินเสียงหัวเราะของวิญญาณที่เปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ เป็นเสียงร่ำไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากการถูกทิ้งไว้คนเดียว และไม่ได้รับการช่วยเหลือ เล็กเชื่อว่าเบื้องหลังของความน่ากลัวทั้งหมดนี้ มันคือความตายที่โดดเดี่ยวและการถูกลืม และความโดดเดี่ยวนั้นได้เปลี่ยนผู้ตายที่บริสุทธิ์ ให้กลายเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำและอาฆาตแค้น เขาบอกว่าถนนสายนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งความตาย ที่เก็บรักษาความทุกข์ไว้รอเวลาปลดปล่อย เขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้ แต่คนคนนั้นจะไม่ใช่เขาอีกแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่แสนแพงจากความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง
ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อไป ไม่มีวันจบสิ้นบนถนนสายนี้ และมันจะยังคงส่งต่อความเย็นยะเยือก และความน่ากลัวให้กับผู้คนที่ผ่านไปมาตลอดไป เล็กปิดท้ายเรื่องเล่าของเขาด้วยคำเตือนที่หนักแน่นและจริงใจที่สุด ว่าอย่าได้ขับรถเร็วเกินไปในโค้งนั้นเด็ดขาด แม้แต่คิดจะลองดีก็ไม่ควร เพราะสิ่งที่อยู่ในถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ไม่ได้ต้องการแค่ความกลัว แต่มันต้องการแก้แค้น และใครก็ตามที่เขาไปรบกวนการจองจำของวิญญาณ จะต้องแบกรับผลกรรมที่ตามมา เขาเล่าว่าจนถึงทุกวันนี้ เขายังรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลังเป็นครั้งคราว เป็นความรู้สึกเหมือนถูกสัมผัสด้วยมือที่เย็นเฉียบ และแข็งกระด้างอย่างที่เคยเกิดขึ้นในคืนนั้น เล็กไม่รู้ว่านี่คือการตามติดของวิญญาณ หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่ฝังลึก แต่ทุกครั้งที่รู้สึกแบบนั้น เขาจะรู้ได้ทันทีว่า วิญญาณของผู้ตายโหงยังคงอยู่ในถนน และพวกเขาไม่เคยจากไปไหน ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อยอยู่ในความมืดมิดนั้น เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ความเจริญของนครราชสีมา ว่าบางตำนานก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงอันน่าสยดสยองที่ยังคงมีชีวิตอยู่ คืนนั้นที่ปากธงชัย เขาได้เผชิญหน้ากับความดิบของความตาย และความโดดเดี่ยวในอดีต และมันจะกลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหายไปจากจิตใจของเล็กตลอดชีวิต เขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังตัว และไม่เข้าใกล้พลังงานลึกลับเหล่านั้น เพราะการเข้าไปในอาณาเขตของวิญญาณที่ถูกจองจำอาจจะทำให้คุณถูกจองจำไปพร้อมกับพวกเขาด้วย เล็กเงียบไปพักหนึ่ง แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ไม่ใช่แค่ถนนอันตราย แต่มันคือคุกของวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้
เขาบอกว่าเขายังคงฝันถึงเงาดำที่เบาะหลัง และเสียงเบรกสุดท้ายอยู่เสมอ ความฝันเหล่านั้นเป็นเหมือนการเตือนใจว่า การขับรถผ่านถนนสายนั้นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในความฝัน แต่มันอยู่บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ในทุกๆคืน เขายังจำเสียงหวีดร้องที่แหบโหย และเสียงครวญครางที่แฝงด้วยความเศร้าได้ชัดเจน เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้ เล็กพยายามที่จะลืม แต่ก็เหมือนว่าทุกรายละเอียดของคืนนั้น ถูกจารึกไว้ในความทรงจำอย่างถาวร เขายังคงมองเห็นภาพเงาดำที่เบาะหลังในทุกครั้งที่หลับตาลง เป็นภาพที่ตามหลอกหลอนเขาไม่ต่างจากวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในถนนสายนั้น เขาเล่าว่าความรู้สึกของการถูกจ้องมองจากวิญญาณนั้น มันหนักหน่วงและเย็นยะเยือกจนไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่การจ้องมองแบบคนธรรมดา แต่มันคือการจ้องมองที่ดึงเอาพลังชีวิตของเขาออกไป เล็กหวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทุกคนจะได้รับรู้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของสถานที่นี้ ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขความจริง และเป็นบทเรียนแห่งความกลัวที่ไม่ควรลืม เขาบอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เขาจะรู้สึกขอบคุณที่รอดชีวิตออกมาได้ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองรอดออกมาได้จริงๆ หรือแค่ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกชั่วคราวเท่านั้น เพราะบางส่วนของจิตวิญญาณของเขายังคงถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดของถนนแห่งนั้นตลอดไป นี่คือเรื่องเล่าของเล็ก และประสบการณ์อันน่าสยดสยองที่ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ปักธงชัย เรื่องราวของวิญญาณที่ถูกกักขังด้วยความตายที่โดดเดี่ยว และการทอดทิ้งที่โหดเหี้ยม และความน่ากลัวที่ไม่ได้อยู่แค่ในตำนาน แต่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิดครับคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนถนนสายหลักของภาคอีสาน ที่แสงสีไม่อาจขับไล่ความมืดได้ทั้งหมด เรื่องราวของวิญญาณผู้ตายโหง ที่ยังคงวนเวียนตามหาการดูแลและการปลดปล่อยตลอดไป เล็กเล่าว่าเขาเคยพยายามที่จะกลับไปที่ถนนอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ความจริงบางอย่าง
แต่ทุกครั้งที่เขาขับรถเข้าใกล้ เขาก็จะรู้สึกถึงแรงต้านทานที่รุนแรงที่ห้ามเขาไว้ แรงต้านทานนั้นเป็นเหมือนการเตือนจากวิญญาณ ว่าเขาไม่ควรกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว
เล็กบอกว่าเขายังคงรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากพื้นถนนในโค้งนั้น ความเย็นที่มาจากความตายและความทุกข์ทรมานที่ถูกกักเก็บไว้ใต้พื้นดิน และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่ยังคงซ่อนอยู่ในความเจริญของนครราชสีมาแห่งนี้ เล็กหวังว่าเรื่องเล่าของเขาจะช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยบ้าง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปช่วยพวกเขาได้โดยตรง แต่เขาก็สามารถบอกเล่าความจริงได้ นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับไปตลอดชีวิต ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ยังคงเป็นอนุสรณ์แห่งความตายที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด เล็กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเสียงหวีดร้องสุดท้ายที่เขาได้ยินจากรถของเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ และมันคือเสียงที่ยังคงตามหลอนเขาในทุกๆคืนที่เขาพยายามจะหลับตาลง นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ที่ยังคงจองจำวิญญาณไว้ เล็กเล่าว่าเขาเคยเห็นเงาของผู้หญิงที่โบกรถอยู่ขอบถนนในเวลากลางคืนอยู่บ่อยๆ เงาเหล่านั้นเป็นเหมือนการสื่อสารจากวิญญาณว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นั่นและรอคอยความช่วยเหลือ และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้อีกต่อไป เล็กบอกว่าเขาจะยังคงภาวนาให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับความสงบสุขในเร็ววัน เพื่อให้ถนนกลับมาเป็นแค่ถนนที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง วิญญาณของคนตายโหงยังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอคอยการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน เล็กบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมโยงเขากับวิญญาณเหล่านั้น เป็นสายใยที่เกิดจากการสัมผัสกับความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวของพวกเขาอย่างใกล้ชิด และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาขับรถผ่านถนนสายนั้น นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความจริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ ยังคงเป็นพยานถึงความตายที่โดดเดี่ยวและการถูกทอดทิ้ง เล็กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง เล็กเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความน่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ เล็กหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถนนกลับมาเป็นแค่ถนนที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่รถที่ชน แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี เล็กเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น
นี่คือเรื่องจริงจากปากของเล็ก ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของผู้ตายโหงยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง เล็กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง เล็กเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ เล็กหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถนนกลับมาเป็นแค่ถนนที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่รถที่ชน แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี เล็กเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของเล็ก ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง
และวิญญาณของผู้ตายโหงยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง เล็กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง เล็กเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ เล็กหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถนนกลับมาเป็นแค่ถนนที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่รถที่ชน แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี เล็กเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของเล็ก ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของผู้ตายโหงยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง เล็กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง เล็กเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ เล็กหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ถนนกลับมาเป็นแค่ถนนที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่รถที่ชน แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี เล็กเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของเล็ก ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับถนนมรณะสาย สามศูนย์สี่ เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณของผู้ตายโหงยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ